สวัสดีครับผมโอชนะจนนะครับมาพบปะพูดคุยเรื่องของเครื่องรางของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับก่อนอื่นขอเท้าความไปถึง ความเป็นไปเป็นมาของเครื่องรางนะครับที่อยู่ในสังคมไทยแล้วก็ยังลากลึกลงไปในความเชื่อแล้วก็วิถีชีวิตของคน ไทยเราเนี่ยมาอย่างช้านานนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุด นะครับมีดหมอ ราหูแกะเบี้ยแก้ต่างๆเนี่ย นะครับเรียกได้ว่าได้รับความนิยม มาอย่างช้านานนะครับเพราะว่า เครื่องรางเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์เนี่ยจัดสร้างขึ้นมานะครับเพื่อมอบให้ลูกศิษย์ลูกหา เอาไว้ใช้ติดตัวนะครับแล้วก็มีพุทธคุณพิเศษในบางอย่างที่ พระเครื่องหรือพุทธคุณเนี่ย นะครับ ไม่มีนะครับเครื่องรางเนี่ยจึงสามารถเลือกใช้ได้เฉพาะทางนะครับถ้าเลือกใช้ได้ถูกต้องเนี่ยจะได้ผลอย่างชะงักมาก อย่างมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ปราบสิ่งชั่วร้ายปราบภูตผีปีศาจนะครับ อาคมคงกระพันต่างๆนะครับ กันเพศภัยต่างๆเนี่ย สามารถกันได้อย่างชะงัก ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโลง นะครับซึ่ง สามารถกันคุณผีคุณคนแล้วก็สิ่งไม่ดีพร้อมทั้งหนุนนำดวงชะตานะครับให้เจริญรุ่งเรือง เครื่องรางเนี่ยเป็น วัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ถ้าพูดถึงถ้าว่าเอาไปใช้เนี่ยก็คือแนะนำเลยเพราะว่า สามารถพกพาได้สะดวก นะครับพกพาไว้ตรงไหนของส่วนไหนของร่างกายก็ได้ไม่มีคำว่าเสื่อมถอยพุทธคุณอย่างเด็ดขาด แล้วก็ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องรางเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ การจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างจัดสร้างได้ยากมากๆเพราะว่าต้องมีฤกษ์ผานาทีมีวัตถุดิบเนื้อหามวลสารที่เป็นเฉพาะ นะครับรวมถึงขั้นตอนการจัดสร้างเนี่ยยุ่งยากหลายขั้นตอนมากนะครับวันนี้จะมาพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับวันนี้จะมาพูดถึง ราหูนะครับส่วนตะกรุดนะครับ ก็จะมีตะกรุดเงินไหลมานะครับแล้วก็บรรดาตะกรุดโทนของหลวงปู่นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคต้นๆหรือ ยุคปัจจุบันนะครับส่วนตะกรุดนี้จะไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าพูดถึงไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงบรรดา ราหูนะครับที่แก่จากกลา ว่ากันว่าราหูเนี่ยเป็นนะครับเป็นเทพอสูรที่ดื่มกินน้ำอมฤตเข้าไปฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์เนี่ยก็เลยนะครับนิยมในการจัดสร้างราหูขึ้นมาราหูนี่มีข้อดีอย่างไร ราหูเนี่ยดีทางค้ำหนุนดวงชะตาป้องกันสิ่งไม่ดี นะครับเรียกได้ว่าถ้าใครบูชาราหูเนี่ยจะไม่มีวันดวงตกเลย นะครับนี่คือราหูกะลาแกะนะครับ ที่หลวงปู่พระมหาศิลาได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับ มีสองแบบมีแบบรูปทรงเสมาคว่ำที่เหมือนกันกับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นวงกลม นะครับทรงกลมเนี่ยในลักษณะศิลปะของประเทศลาวนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยก็คือต้นกำเนิดจุดศูนย์กลางจริงๆเนี่ยอยู่ที่เมืองหลวงพ่อบางนะครับอยู่ที่เวียงจันทร์ ประเทศลาวนะครับซึ่ง ครูบาอาจารย์ ที่นะครับจัดสร้างราหูขึ้นมาและได้รับความนิยมและโด่งดังมากนะก็คือสาธุใหญ่จันเพ็งวัดพานม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูบานันตานะครับทางภาคเหนือเนี่ยก็จัดสร้าง ราหูเนี่ยได้อย่างเข้มขลังแล้วก็ได้รับความนิยมไม่แพ้หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเลย นะครับแต่สายวิชาการจัดสร้างราหูเนี่ยถ้าใครสืบค้นศึกษาดูจริงๆเนี่ยจะรู้ว่า ต้นกำเนิดและจุดสายปลายทางเนี่ยเริ่มต้นมาจากจุดเดียวกันทั้งนั้นนะครับนั่นก็คือที่เมืองนะครับ เมืองลาวนะครับ มีหลักฐานนะครับบางอย่างอย่างเรื่องอย่างลูกศิษย์ลูกหาของสาธุใหญ่จันเพ็งวัดพานมนะครับประเทศลาวเนี่ยบอกว่า หลวงพ่อน้อยเนี่ยครับก็คือคนที่ร่ำเรียนวิชามาจากสายเดียวกัน แล้วก็ ครูบานันตาเนี่ยนะครับซึ่งได้รับการสืบทอดการจัดสร้างราหูเนี่ยก็ได้ร่ำเรียนมาจากนะครับสายวิชาจากฝั่งลาวเหมือนกัน จนมี นะครับเรื่องราวบางตอนว่าหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองเนี่ยเคยเดินทางไปกราบ ครูบานันตาแล้วก็สอบทานการ จัดสร้าง ราหูนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนและก็เกิดความเข้มขลัง นะครับเรียกได้ว่าจุดสายปลายทางเนี่ยมาณจุดจุดเดียวกันและก็เชื่อเหลือเกินว่า หลวงปู่พระมหาศิลาได้รับการสืบทอดการจัดสร้างวิชาสายราหูเนี่ยมาจากฝั่งลาวเหมือนกัน นะ ราหูนะครับส่วนมากเนี่ยจะแกะจากกะลาตาเดี่ยวหรือว่ากะลานาริเกนะครับซึ่งเป็นของสูงคนที่จะสร้างต้นกำเนิดการจัดสร้างราหูเนี่ย ก็คือมีฤาษีนะครับ ท่านเข้าฌานสมาธิแล้วเห็นว่าโลกเราเนี่ยต่อไปในอนาคตข้างหน้าโลกจะเกิดความวุ่นวาย คนเนี่ยจะตกทุกข์ได้ยากเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าคนเนี่ยมีเคราะห์กรรมเยอะ ท่านก็เลยหาวิธีที่จะ ช่วยคนนะครับก็เลยเข้าสมาธิจนรู้ว่าวิธีการที่จะช่วยคนเนี่ยต้องทำยังไงก็คือการจัดสร้างเครื่องรางราหู นะครับแล้ว ยังไม่ได้ พอนะครับท่านยังนะครับ พิจารณาดูว่าจะเอาวัตถุดิบอะไร จะเอาเนื้อหามวลสารอะไรมาจัดสร้าง จนเห็นว่ากะลาตาเดียวหรือกะลานาฬิ นะครับ ใช้กะลาตาเดียวนะครับ เพราะว่ากะลาเนี่ยเป็นของสูงนะครับ อยู่บน ยอด ของต้นมะพร้าวนะครับ เอามาจัดสร้าง เป็นเครื่องราง แล้วก็เข้าสมาธิดูนะครับ อักขระคาถาที่จะช่วยคนจนได้ พระคาถาออกมาชื่อว่าจันทรประภากับสุริยประภา จะเห็นได้ว่า ราหูของหลวงพ่อน้อยนะครับ ที่เป็นรูปเสมาคว่ำเนี่ยด้านหลัง นะครับ จะลงเป็นคาถาจันทรประภาและสุริยประภาตามฤกษ์นะครับ เพราะว่า ฤกษ์ในการจัดสร้างนะครับ ต้องทำการจาร อักขระ แล้วก็ปลุกเสกในฤกษ์ที่มี สุริยคราสหรือ จันทรคราสนะครับ หรือว่ากบกินเดือนของภาษาอีสานนั่นเอง กบกินเดือน กบกินตะวันนั่นเอง แล้วก็ชั่วเวลาของ สุริยุปราคาหรือว่าจันทรคราสเนี่ยนะครับ มันกินเวลาเพียงแค่ราวๆสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงต้องรีบจารนะครับ อักขระที่ลงของท่านนะครับ ของหลวงพ่อน้อยเนี่ย ก็จะลงเป็นคาถาจันทรประภา หรือว่ากะลาบาง องค์นะครับ ปลุกเสกทั้งสองฤกษ์นะครับ ทั้งจันทรุปราคาและสุริยุปราคานะครับ จะลงพระคาถาทั้งหมด แต่จะลงย่อๆนะครับ ลงเฉพาะหัวใจ จะลงยะถาตยะมะมะตะตัง มะมะกากาเยตะกุเสโต โตโมโมมัง ลาลามะมะโมโตตังกุเย นะครับ ซึ่งเป็นคาถา จันทรประภากับสุริยประภา นะครับ อย่าง ราหูนะครับกลาราหูกลมอันนี้เนี่ยนะครับ มีทั้งสองด้าน เพราะว่าจะให้ดีเนี่ย ต้องนำมาประกบกัน เพราะว่า จะค้ำหนุนดวงชะตาคนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสุริยุ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสุริยประภา อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นจันทรประภา นะครับ แล้วความเชื่อเรื่องการจัดสร้างราหูเนี่ยนะครับ มีมาเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ จะเห็นว่าตามโบราณสถานหรือว่าตามนะครับ วัดตามวาตามโบสถ์นะครับ ส่วนมากเนี่ยจะมีนะครับ รูปสักการะของราหูทั้งสิ้น หรือแม้แต่กระทั่งในบทประพันธ์หรือวรรณคดีนะครับ จะเห็นได้ว่า ในบทประพันธ์ในสมัยรัชกาลที่สองหรือรัชกาลที่สามต่างๆ จะเห็นว่าความเชื่อเรื่องราหูเนี่ยยังรากลึกเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นราหูเนี่ยถือว่าเป็นตาที่มีความสำคัญความศักดิ์สิทธิ์สามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้อย่างชะงัก จะเห็นในในบทวรรณคดีนะครับ พระอภัยมณีเนี่ย มีตอนตอนหนึ่งนะครับที่มีปีศาจนะครับมานะครับปีศาจที่ชื่อย่องตอดนะครับมาจับม้าแล้วก็จับช้างจับคนนะครับเป็นทหารของกองทัพนางละเวงเนี่ย ไปกินนะครับนางละเวงเนี่ยก็คือเมียของพระอภัยอีกคนนึง นะครับ สุนทรภู่เนี่ยเคยนะครับประพันธ์ไว้ว่า เห็นชมยงทรงตาพระราหูสังเกตดูดังนารายณ์กายสิทธิ์ด้วยเดชะการุณบุญญฤทธิ์มันกลัวผิดก้มกราบลงกาดการ นะครับ เพราะว่าไอ้ย่องตอดนะครับไปจับสัตว์ไปจับมันเป็นเหมือนผีดิบเป็นปีศาจนะครับใครฆ่าก็ไม่ตายถ้าพูดถึงย่องตอดนะ นะครับ มันไปจับช้างจับม้าในกองทัพของนางละเวงเนี่ยไปกินนะครับทุกคนเนี่ยหลับหมดเพราะโดนย่องตอดมันสะกดไว้นะครับแต่นางละเวงเนี่ยมีตาพระราหูนะครับไม่หลับนะครับ ตื่นมาเห็นว่ามีตัวอะไรมาจับช้างจับม้าไปกิน นางละเวงเนี่ยก็เลยไล่จับไอ้ย่องตอดนะครับจนจับได้นะครับแล้วถามว่ามันคือตัวอะไรกำเนิดมาจากไหนเป็นศิษย์ของใครนะครับไอ้ย่องตอดมันบอกว่ามันเนี่ยเป็นศิษย์ของเทวดาวราฤทธิ์ ให้เที่ยวหาสารพัดสัตว์มีเลือดเอาไปเชือดสูบกินกินโลหิตถ้ากินเสือเหลือง ถ้ากินเลือดเสือเหลืองเป็นเนืองนิดใครฆ่าตีชีวิตไม่วอดวายเว้นแต่ตาพระราหูสู้ไม่ได้นะครับมันเนี่ยบอกเลยว่า นะครับกลัวแต่ตาพระราหูอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าบทประพันธ์นะครับวรรณคดีเนี่ยผ่านมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับแสดงว่าความ มีมาอย่างช้านาน จึงเห็นได้ว่านะครับคนไทยไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันนะครับก็นิยมการบูชาราหู นะครับเพื่อค้ำหนุนดวงชะตาเพราะว่าคนเราเนี่ยมีดวงชะตามีเหรียญชะตานะครับใน ช่วง หลายๆปีด้วยในหนึ่งรอบนะจะต้องมีช่วงที่ดวงตกต่ำที่สุดนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเจริญรุ่งเรืองไปจนถึงขีดสุดเมื่อถึงคราวที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนี่ยนะครับชีวิตอาจจะกลับตาลปัตรจากผู้ที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูเนี่ยอาจจะถึงขั้น ตกอับยากจนจนเลือดตาแทบกระเด็นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการบูชาราหูเนี่ยค้ำหนุนดวงชะตาตัวเอง ตลอดเวลาทุกวันทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยจึงเป็นเรื่องดีนะครับ คนใหญ่คนโตเนี่ย เจ้าใหญ่นายโตคนมีหน้าที่การงานมีอำนาจวาสนาเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยข้างกายเนี่ยจะไม่เคยห่าง เครื่องรางเลยไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนๆก็ตามนะครับลูกผู้ชายข้างกายห้ามขาดเครื่องรางนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นเบี้ยแก้นะครับเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่พระมหาศิลารุ่นอดิเรกลาภนะครับ เบี้ยแก้เนี่ยเป็น นะครับของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งกันคุณไสยกันลมเพลมพัดกันคุณผีคุณคนนะครับค้ำหนุนดวงชะตาให้ชีวิตรุ่งเรือง นะครับ ข้างในเนี่ยมีประหลอดนะครับประหลอดเนี่ย เด่นทางด้านการป้องกันอาเพศนะครับเพศภัยต่างๆรวมไปถึงสัตว์มีพิษเลย ปรับอุณหภูมิในร่างกายนะครับให้กันไข้ป่าให้ร่างกายแข็งแรง อย่างนะครับเบี้ยจันเล็กๆนะครับ ให้สุภาพสตรีให้บุตรธิดานะครับเลี่ยมแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับแขวนคอเหน็บ ในกระเป๋าเสื้อนะครับไปได้ทุกที่นะครับอันใหญ่นี้ก็ สำหรับผู้ชายนะครับ วางไว้ในรถพกไว้ใกล้ตัวในกระเป๋ากางเกงได้หมดทุกอย่างครับไม่มีคำว่าเสื่อมนี่คือข้อดีของเครื่องรางนะครับวันนี้ก็ขอพูดถึงเครื่องรางเพียงสองชนิดนะครับของหลวงปู่พระมหาศิลา จัดสร้างน้อยนะครับได้รับการปลุกเสกจากหลวงปู่เรียกได้ว่าพุทธคุณเนี่ย ดีอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้ นะครับ จบด้วยราหูของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเป็นราหูแกะด้านหลังมีรอยจาน องค์นี้เนี่ยมีผู้ใหญ่นะครับใจดีนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ท่านก็เลยถือโอกาสนำมาทำคลิปให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ